สวัสดีค่ะ ชื่อผัสสุรัตน์ศรีวันตะ ชื่อเล่นชื่อหนูแหม่มนะคะ อายุ 26 ปี สัดส่วน 32 25 35 ค่ะ สูง 160 ค่ะ คิดว่าอะไรเซ็กซี่ที่สุดในตัวนะคะ น่าจะเป็น สายตาค่ะ แววตาที่ใครมองก็ต้องติดใจ ตั้งแต่เกิดมาทำอะไรเซ็กซี่ เซ็กซี่ปนโก้ได้ไหมคะ เซ็กซี่ที่สุดในชีวิตน่าจะเป็นการประกวดแม็กซิมเนี่ยแหละค่ะ <laughs> เซ็กซี่ที่สุดแล้ว คิดว่าอะไรมัดใจทำให้ผ่านประกวดในปีนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของหน้าตารูปร่างละ 1 2 น่าจะเป็นเรื่อง ความสามารถพิเศษค่ะ ทีม sport girl ปกติแล้วหนูจะเข้าฟิตเนสอยู่แล้วค่ะอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งค่ะ ก็ถ้าเกิดเป็นทีม sport girl เนี่ยก็ตรงกับบุคลิกนะคะว่าสามารถดูได้ค่ะจากรูปร่างก็อาจจะมีช่วยต้นแขนมีกล้ามนิดนึงนะคะมีกล้ามนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะเหมาะกับ sport girl มากๆ สุดท้ายนะคะก็ฝาก หนุ่มๆแม็กซิมนะคะ ช่วยให้กำลังใจแล้วก็ช่วยเชียร์ด้วยนะคะ หนูแหม่มค่ะ